เล่าดิสิ
แม่
<laughs>
เอาน้ำก่อนนะ
อะ
น้ำน้ำน้ำของเราป่ะ
น้ำอะไรอ่ะเอาไปสิ เอาเล่าเล่าเล่าด้วยแล้วก็รีวิวตัวเอง
เราเลย
เพราะตัวเองทำ
เราดื่มอะ
ตัวเองทำอะไรอยู่
เห็นไหมล่ะ
เสื้อผ้าสวบสวบอะไรครับวันนี้
สวบสวบ
ไหนโชว์หน่อยดิโชว์หน่อยดิ
สวบ เอ้า
มันเป็นยังไงไหนดูดิ
สวบไข่เจียว
โชว์หน่อยดิ เชียวเลยหอยทอดไอ้มั่ว นี่
หอยกรอบ
เอาอะไรอ่ะ กระมวลป้าไม่เป็นเต็ม
ไหนดูสวบดิฟู
อืม
รสชาติเป็นไง
บูท
เอาดีๆ
<laughs> อ่านป้าบอกห้ามป้าห้ามป้า
ถามพัตเตอร์เลยอ่ะเรากินกินให้ดูหน่อยกินให้ดู
ห้ามป้า ห้ามป้าบอก ห้ามป้าอย่าอ่ะเดี๋ยว นี่ห้ามป้านี่ ป้า หันไปสิ
นี่เตอร์เขามากินหอยทอดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
หอยทอดร้านไอติมวิวท้องนา
ท้องไง
เคยมากินสองครั้งแล้วมั้ง
นี่ครั้งแรก
มั่วครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วมันอร่อย
ของสอง
เป็นไงกรอบไหมลูกไหนเคี้ยวเคี้ยวขอแบบว่าอะไรนะที่แบบเสียงดังอะ
เอ เอ็ม อาร์
เออ เอส เอ็ม อาร์ ดิ เอ เอส เอ็ม
เอ เอส เอ็ม อาร์
เอ เอส เอ็ม อาร์ ให้ดูหน่อยเคี้ยวให้ดังกรอบเลยนะ <laughs> เอาละอีกทีนึง
อ๋อเลิก
<laughs> เอาเคี้ยวดิเคี้ยวให้ดัง กรวบกรวบ
ลูกสาวเราไปเอาน้ำให้เรา เราไปเอาแต่น้ำน้ำแข็งมันอยู่ในกระติก ก็
ไปไป
ช่วยหน่อย กินให้อร่อยอร่อย เคี้ยวให้ดัง กรอบมาก
เดี๋ยวขอบจะติดคอ ยิงยางเต็มปากเลยนี่
จะขอขออีกทีนึงขอเสียงเสียง
ไม่เหรอ
เสียงความกรอบ อ่ะช่วยกรอบหน่อย
อืม
สาบานว่ากินหอยทอด
ไม่ ไม่ไม่สาบาน
บ๊ายบาย
โอ้โหดูเลยดูดูหยิบดูสาวอื้อหือ
บ๊ายบาย